การประชุม เอเปค สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในปีนี้ค่ะ การประชุมดังกล่าวถือเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกค่ะ และปีนี้นะคะกำหนดจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครโดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ เริ่มระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเดิมแล้วนะคะ ประเทศไทยก็เคยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ และเนื่องในโอกาสพิเศษที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ ทางภาครัฐค่ะ ก็เลยได้มีการเตรียมของขวัญของที่ระลึกนะคะ ที่จะมอบให้แก่บรรดาผู้นำต่างๆ ถึง เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะคะ ที่จะมีการมอบให้กับทางผู้นำและคู่สมรส เนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้ค่ะ จะมีอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
ภาพดุลโลหะขนาด สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร หนา ห้า เซนติเมตร ผลิตจากโลหะรีไซเคิล สะท้อนถึงตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของ บี ซี จี ใช้เทคนิคดุลลายบนแผ่นโลหะรีไซเคิล โดยขึ้นเป็นรูปพระบรมมหาราชวัง มุมมองจากหอประชุมกองทัพเรือ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงรับรองผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคและคู่สมรส ประดับพื้นหลังด้วยตราสัญลักษณ์การเป็นเจ้าภาพเอเปคของไทยฉลอม ที่จัดวางเป็นรูปทรงตราประทับยามของไทย ผลิตจากชุมชนคุณธรรมวัดศรีสุพรรณ จังหวัดเชียงใหม่ กล่องเครื่องประดับดุลโลหะสำหรับคู่สมรส ขนาด สิบสามคูณยี่สิบ เซนติเมตร หนา ห้า เซนติเมตร ใช้เทคนิคดุลลายบนแผ่นโลหะรีไซเคิล เป็นลวดลายด้วยตราสัญลักษณ์การเป็นเจ้าภาพเอเปคของไทยฉลอม ที่จัดวางเป็นรูปทรงตราประจำยามของไทย ผลิตจากชุมชนคุณธรรมวัดศรีสุพรรณ จังหวัดเชียงใหม่เช่นกัน ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมทอมือมัดสีธรรมชาติจากอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พิมพ์ลายตราสัญลักษณ์ฉลอม ประกอบด้วยเนคไท ผ้าคลุมไหล่ ผ้าเช็ดหน้า และหน้ากากผ้า ทั้งนี้ของขวัญและของที่ระลึกทั้งสามรายการ จะใช้บรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากไม้ยางพาราฆ่าเชื้อ ประดับตราสัญลักษณ์ เอเปค สองพันยี่สิบสอง ด้านหน้าบรรจุภัณฑ์
ขั้นต้นที่กล่าวมานะคะ ก็จะเป็นของภาครัฐบาลค่ะ ส่วนของที่ระลึกที่หน่วยงานของไทยได้มีการจัดทำขึ้นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ประกอบด้วย
สมุดรายนามผู้ผลิตผ้าไหมและผู้ประกอบการทั่วประเทศฉบับพิเศษ โดยสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการประชุมโดยกรมธนารักษ์ ส่วนของขวัญของที่ระลึกจากสถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีสองรายการได้แก่กรอบรูปถมเงิน ขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้ว พร้อมภาพพระราชทานของผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคในระหว่างการเข้าเฝ้า สอง กล่องลิเภาเลี่ยมขอบเงิน ตกแต่งเงินลงยาสี และทั้งสองรายการนี้จะมอบให้ผู้นำและแขกพิเศษของรัฐบาลในภายหลัง
สำหรับของขวัญและของที่ระลึกทุกชิ้นนะคะ รัฐบาลก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดนะคะ แล้วก็เน้นการนำเสนอให้เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่มีคุณค่านะคะ รวมถึงมีเรื่องราวแล้วก็สอดคล้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ คำนึงถึงโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะสร้างความประทับใจให้กับบรรดาผู้นำเขตเศรษฐกิจที่จะเดินทางมาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ค่ะ